นะคะ เป็นเกมจับคู่ตัวเลขนะคะ มาดูกันนะคะว่ารีโอนะคะ จะจับคู่ได้ไหมอ่ะ
เอาละครับ จังหวะนี้ ข้ามเส้นเดิมนะครับ
อ่า อ่า เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนอ้าวไม่ได้ไม่เป็นไรเอาคนใหม่ซิคนใหม่ช่วยซิเรามีของรางวัลให้เห็นไหมคะกล่องจุ่มกล่องจุ่มกล่องสุ่ม
ล่ารางวัลนะ รางวัลใหญ่ ซุ้มเทคนิค บอกแจกไอติมด้วย ไอติมฟรีหนึ่งแท่งไอติมหลอด
อ่าคนต่อไปคนนี้ไม่ได้คนต่อไป